สวัสดีครับสมาชิกช่อง Konhukhuay paruay ทุกคนนะครับ ผลรัฐบาลงวดที่ผ่านมาก็ออกไปแล้วนะครับ ผลออก 981 417 2 ตัว 61 มีใครโชคดี ร่ำรวยปังๆกันบ้างครับ สำหรับใครที่ จับไม่ถูกก็ สู้กันต่อไหมครับ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ครับ วันนี้ผมนำเสนอสูตร2ตัวล่างให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนนะครับซึ่ง งวดที่ผ่านมา ก็เข้าไปที่61ตรงๆนะครับ61ตรงๆ ถ้า ใครนำไป จับลอตเตอรี่ก็น่าจะได้นะครับ ครับเรามาดู ว่า งวด ก่อนนะมันเข้าอะไรกันบ้างครับก็ อย่างงวดนี้ที่ออก1550 12ข้างล่าง06นะครับสูตรก็ทำได้1 2 3แล้วก็8 9 0สูตรคือสูตรที่2ก็เข้าไปที่2002นะครับนี่ ตัวนี้ครับ แล้วงวดนี้สูตรแรกได้7 8 9สูตรที่2ได้0 1 2ก็เข้าไปที่92ตรงๆครับ งวดที่ผ่านมางวดล่าสุด สูตรแรกก็ได้6 7 8สูตรที่2ได้1 2 3คนหวย รัฐบาล2ตัวล่าง ออกมาตรงๆเลยครับ61ครับ นี่ครับ61งวดใหม่ จะได้ตัวไหนมาดูกันครับเพื่อนๆสูตร ไม่ยากครับ สูตรแรก นำ2ตัวล่างบวกกันแล้วก็ไปบวก5คงที่นะครับเนี่ยเลข5นะครับมองเห็นหรือเปล่าครับ5คงที่นะครับเพื่อนๆนะผมขอขยับนิดนึง เลข5 6บวก1 7บวก5เป็น12นำ เลข2เพิ่มทีละแต้มก็เป็น2 3 4นี่คือสูตรแรกนะครับสูตรที่2สูตรที่2ก็ หลัก10รางวัลที่1บวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่1บวกด้วยหลัก10ล่างครับ แล้วก็มาบวก5คงที่ ครับ1บวก7ได้8บวกกับ6เป็น14 4บวก5เป็น9สูตรที่2ของเรานะครับเพื่อนได้9 0 1มาจับคู่ได้9ชุดครับ29 20 21 39 30 31 49 40 41 9ชุดนี้ชุดไหนจะมา2ตัวล่างรัฐบาลงวดนี้นะครับ วันนี้ผมจะยังไม่สรุปนะครับ คือ นำ สูตรแล้วก็แนวทางให้เพื่อนๆได้ดูก่อนว่าใครชอบตัวไหนก็สามารถเม้น มาได้นะครับผม9ชุดนี้ใครคิดว่าจะมาตัวไหน ลองดูกันก่อนครับ เพราะว่า สลากรัฐบาลก็เพิ่งจะออกไปวันนี้วันที่3 1 2 3ก็ 2-3 วันเองครับ ก็นำแนวทางให้เพื่อนๆเป็นการบ้านไปคิดดูว่ามันน่าจะมาต่อยซึ่งงวดนี้ ตรงกับวันเสาร์ใช่ไหมครับวันเสาร์ วันดีครับเลิกดีครับ ถูกโฉลกกับ ผมนะครับ ถูกโฉลกกับแอดมากครับวันเสาร์ งวดนี้อาจจะมีเฮครับงวดนี้ วันเสาร์ถามว่าจะน่าจะมาตัวไหน2 3 4ก็ถือว่าเด่นนะครับวันเสาร์ เดี๋ยวค่อยหาสูตรอื่น มาประกบนะครับอาจจะได้ไม่กี่เหลือไม่กี่ชุดนะครับ ชุดอื่นที่ไม่น่าสนใจแล้วก็อาจจะตัดออกนะครับเพื่อนๆ2ตัวล่างผ่านไป1ชุด เดี๋ยวผมมี สูตรบนซึ่งเป็น10หน่วยบนมาฝากเพื่อนๆอีกสักสูตรกันแล้วกันครับวันนี้ ยังพอมีเวลา นี่ครับ10หน่วยบน10หน่วยบนนะครับเพื่อนๆ3ตัว มา1ตัวหรือ2ตัวนะครับซึ่งมันเดินมาประมาณ 8-9 งวดแล้วครับ 8-9 งวดนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังกันก่อนนะครับ นี่ครับ งวด 970618 สูตรทำได้ 890 ก็มาเลข 9 ครับเพื่อนๆ สลากรัฐบาลออก 395 919 เลข 9 ก็มาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะครับแต่อันนี้คือสูตร 10 หน่วยบนนะครับ ก็มันก็เข้ามาที่หลักหน่วยครับ แล้วงวดนี้เราทำได้ 012 ก็ ผลสลากออก 642 เลข 2 เข้ามาที่หลักหน่วย หลักหน่วยครับเพื่อนๆ หลักหน่วยมา 2 งวดแล้วนะครับ แล้วงวดนี้ทำได้อะไรครับ 901 901 ผลสลากออก 012 3 ตัวท้าย 012 ก็เข้าไปที่เลข 1 หลัก 10 ครับหลัก 10 งวดนี้มาที่หลัก 10 นะครับ แล้วงวดนี้ก็ทำได้ 6 7 แล้วก็ 8 ผลสลากออก 319 196 เข้าไปที่เลข 6 ครับ เลข 6 มาที่หลักหน่วยแล้วครับเพื่อนๆ 6 โอเคมาดูงวดใหม่งวดตัวนี้ก็ทำได้ 012 012 ซึ่งผลสลากออก 361807 เลขไหนเข้าเลข 0 ครับเลข 0 เลข 0 มาที่หลัก 10 ครับงวดนี้มาหลัก 10 ครับ 0 แล้วงวดล่าสุดที่ทำได้ก็คือ 678 ครับ 678 ผลสลากออก 981 417 เลขที่เข้าก็คือเลข 7 ครับเลข 7 มาที่หลักหน่วยครับ มาที่หลักหน่วย แล้วงวดนี้ทำได้ตัวนี้ครับ ก่อนอื่นมาดูสูตร สูตรก็เหมือนเดิมครับ รางวัลที่ 1 ตั้งแล้วก็ใช้หลักหมื่น บวกด้วย หลัก 10 บวกกันได้เท่าไหร่ก็มาเดินทีละแต้มครับงวดนี้8บวก1เป็น9ครับ ใส่9แล้วก็0แล้วก็1 3ตัวนี้ ตัวไหนจะมา10หน่วยบน ของงวดวันที่17งวดวันที่16นะครับผมเขียนผิด ขออภัยครับขอพระอภัยมณีด้วยครับ16นะครับ ชักจะเบลอๆครับวันนี้ 16 เดือน 7 65 ถูกแล้วครับ 3 ตัว 10 หน่วยบน 10 หน่วยบนงวดนี้ 10 หน่วยบน ผมให้ไปที่ 9 0 1 9x 0x 1x จะมาไหมครับ ไม่แน่ใจว่าจะมา 10 หรือหน่วยนะครับ แต่ผมเอามาให้ดูคือ 10 หน่วยบนเฉยๆครับ คือให้ดูว่าให้เพื่อนๆไปลองดูสูตรอื่น มาประกอบการพิจารณานะครับ 10 หน่วย บน งวดนี้ครับ 3 ตัวนี้ตัวไหนจะมา 9x 0x 1x เดี๋ยวสูตร ตัวตัด หรือสูตรมา กระทบสูตรมาประกบ ผม จะนำ มาให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่ง วันนี้ก็ เอา3ตัวนี้มาให้เพื่อนๆ ไปเป็นการบ้านก่อน ว่าจะมาตัวไหนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผม Konhukhuay paruay ก็ ขอฝาก ช่องให้เพื่อนๆได้ติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ